สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โหลครับ
สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ยเป็นไงเนาะอาจารย์เฮาเออแก้มือวันศุกร์วะ อืม
ครับ
ครับผมนี้อาจารย์อืมได้ยินไหมเนาะอาจารย์
คลื่นดีอยู่บ่
ได้ครับอาจารย์
ยินอยู่ยินอยู่ครับ
ครับผม
โอ้ยินอยู่ครับอ๋อหลุดเนาะบางหันเนาะ
ครับผม อืม
ของอาจารย์หลุดมีไผละได้กันแน่
มีมีเขียวหน่อยเขาแต่ว่าก็บ่หมานมาได้ดอกอาจารย์สังเกตมันหลายตัวก็เลย เอฟ ซี เรียกว่าถือตัว
อันเอฟ
อืม
ซี ได้แน่อยู่บ่
เป็นมิตรอาจารย์เรียกว่าถือตัวกัน อืม
เนาะ
ครับ
อ้าวอ้าวอ้าวงวดนี้จังถล่มมันถล่มมันงวดนี้
ครับผม
วันศุกร์เคยเกิด
อืม
ปาฏิหาริย์อยู่ดอกของอาจารย์วันศุกร์เคยเป็น
ครับงานเยอะอาจารย์เขาดีได้สุดเก่า
เออวัน ทางวันศุกร์นี่ส่วนมากจะเป็นสองเด้งพุ่นถึงสามเด้งก็เคยเกิด
เออ งานครับผมอืม
อืม
งานนี้นะอาจารย์น้องอาจารย์เขาหลายเด้งดีได้วันศุกร์นี่
เออศุกร์ก่อนๆหั่นก็เข้าห้าแปดเข้าสิบหกเนาะ
ครับ
อ่าสุบรอบนี้มันต้องมาครับมันต้องมาครับ
ครับผม
สั่งลูกทีมเอาคืนให้เบิดแล้วไอ้วันจันทร์วันพุธว่า
อืมแกมันวันศุกร์เนาะอาจารย์เนาะ
สั่ง เออเออสั่งให้แก้มือเลย
เอออ้าวซั่น
มันมันอ่ะมันพลาดสองงวดแล้วว่างวดวันศุกร์นี่เคยหมานอยู่ดอกว่าทางลูกทีมหมอรวยเอ้ย
ครับ
อืม
เนาะมีเขาเป็นรุ่นธรรมดาอาจารย์ไปแก้มือกันไปเออ
แก้มือกันใหม่แม่นกันเป็นเป็นนักรบมันต้องมีบาดแผลแน่หั่นล่ะ
ครับผม
เออมันก็ต้องมีมีลุกมีรับแน่อยู่หั่นล่ะ
อืม ครับผมแนวมันเมืองเนาะอาจารย์มันเห็นคือพวกนี้มันออกดูได้อาจารย์มันบ่ขึ้นเลขไทยเนาะ
อืมจังหวะ แม่มันได้แก้มือมันได้แก้มือ
เลขไทยนี่มันสิบห้ามื้อมันแก้ทีนึงมันก็เลยเป็นบ่ตื่นเต้นปานใด
โอ้ยมันบ่มันเป็นจืดเป็นจางไปมันบวกเลขอั้นนำบัดนี้
ครับ
มันเด่นก็บ่ม่วนแล้วเดี๋ยวนี้เลขไทย
ครับ อืมแม่นอยู่อาจารย์สมมุติว่าคือว่าล่ะอาจารย์อันหลายก็อันหลายก็ตัวซื้อแล้วซุมื้อนี้
เออแม่นแม่นรสนิยมเดี๋ยวนี้ลดลงหลายแล้วล่ะมันอั้นหลาย
ครับอืม
แม่ แม่เอาเปรียบ
แม่นอยู่อาจารย์
อืม
บ่ต้องใจบ่ดังว่าบ่ถือคือบ่เห็นเอาเงินเครื่องเดียวว่า
แม่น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 
เอาเต็มราคาเนาะอาจารย์เนาะอืม
แม่น แม่น <coughs> มันระเบียบหลายแล้วแม่ข้อมือนี่
ครับเอาเด่นเพื่อนบ้านเฮาเนี่ยอาจารย์หมอมันได้ไว้ครับผม
เออเอาหมองกินง่ายๆนี่ละลาบซาวต้มซ่าเฮานี่ละเอาหมองกินง่ายๆนี่ละ
ครับอ่าพอแล้วครับอาจารย์ครับผม
อ้าววิ่งแปดเด้อแปดกับเก้า
ครับผม วิ่งแปดกับเก้านะอาจารย์เนาะ
อ่า เออ เก้าเจ็ดเก้าเอ้ยแปดเจ็ดแปดสาม
แปดเจ็ด แปดสามนะอาจารย์เนาะ
แมนเก้าสองเก้าสาม
เก้าสองเก้าสาม
อ่า มีกันเด้อรอบนี้มีกันวันศุกร์
ครับผม
กันแปดหนึ่งกับหกสองเด้อ
หนึ่งหกสอง
อ่าเบิ้ลให้ แปดแปดกับเจ็ดเจ็ดถ้าร้อนเบิ้ลนี่ดีก็ดี
ครับผม
อ่า แปดแปดเจ็ดเจ็ดถ้าร้อนเบิ้ล
ครับ เนาะวันนี้ พูดกันเนาะอาจารย์เนาะ
เออตัวรักตัวชอบเด้อ
ครับผม
เอาวงกลมเก้าสองกับแปดเจ็ดเด้อ
สองแปดเจ็ดนะอาจารย์เนาะ
เออ เพราะว่าตัวเบิ้ลมันมีสองตัวอยู่แล้วบ่บ่ใช่ปัญหาดอกกันเพิ่นมักเพิ่นก็เอา
อืม ครับ เอามาเลยทวนอาจารย์ฟังกันได้วันถูกต้องมานะครับเนาะ
ครับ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 
มีวิ่งแปดกับเก้านะครับ บนล่างนะอาจารย์เนาะ
ครับครับครับ
แล้วจับแปดเจ็ดแปดสามเก้าสองเก้าสามนะครับ งวดนี้มีชุดกันนะครับ
ครับ
ชุดกันก็คือแปดหนึ่งหกสองนะครับ อืม
ครับ
เลขเบิ้ลแปดแปดเจ็ดเจ็ดนะอาจารย์ถูกต้องไหมครับผม
ครับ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 ถูกต้องครับถูกต้อง
อ่าตัวเน้นวง ตัวมักตัวชอบอาจารย์คือแปดเจ็ดกับเก้าสองนะอาจารย์วันนี้
ครับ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 
อ่าก็ขอให้ที่ทางช่องเฮาโชคดีกับอาจารย์เด้อนะครับในวันนี้ ไอ้ลูก
ครับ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 
ที่อาจารย์มันมันด้วยกันวันนี้อันนี้ถอนทุนขึ้นเพิ่นเนาะอาจารย์
ครับครับครับ โอ้ย สั่งให้ ถอนคืนเบิดแล้วสั่งลูกทีมแล้วว่าเฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดถอนทุนเลยว่า
ครับ ครับเอาทุนของกำไรพร้อมนะอาจารย์สามเด้งด้วยอาจารย์
เออโอ้ยขอให้แตกสามเด้งเนี่ยถอนว่า
ครับผม โอ้ยสอนเนาะนะอาจารย์แตกไหมเทิงอุบลเทิง
เออ
วิ่งเทิงทับกูเนาะ
เออโอ้
มัน
แตกบ่หันแตกมีแต่ตรงๆแม้สิบหกก็ตรงๆแปดห้าก็ตรงๆเออ
ครับ ครับผมเอา ขอได้ของวันนี้นะอาจารย์วันนี้ขอให้จดจดครับผม
สุกว่าหันอ้าว อ้าวครับผมครับผมครับผม
ครับอ่าสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาก็ เด้อนะครับวันนี้สำหรับอาจารย์สมหมายเนาะให้ทางช่องเข้ามาแล้วนะครับเป็นเลข บ่หลายตัวนะครับแต่ว่าวันนี้มีตกกันเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคมานะอาจารย์สมหมายเด้อนะครับในวันนี้ร่ำรวยๆกันสุขุสุขสำหรับในทางของอาจารย์เพิ่น แบ่งปันวันศุกร์เนาะนะครับเอาโชคๆมันๆนะเพิ่นเด้อนะครับรวยๆสุขุสุข โชคๆมันๆสวัสดีครับ